สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by super tum channel ลิ้นรัวแล้ว
ลิ้นเป็นรั่วๆปะ
<laughs> นะครับ อยู่ตรงหน้านี้เป็นอะไรเอ่ย FC นะครับผมนะครับ ได้ของเล่นใหม่แล้วครับผม อ้าวมาก็ได้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ <laughs> ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับผม สั่งมาใส่ตัว B21 แรงนะครับผม
เดี๋ยวตัดโทษไหม
B21 แรงนะ นี่ เดี๋ยวมาแกะให้ชมนะครับเฮ้ยก็อย่าไปเยี่ยวใส่เด้อ ดูนะครับของเล่นใหม่นะครับผมเอานะแกะก่อนนะครับ ครับผมนี่นะฮะซื้อมานะครับผมนี่ 5,000 กว่าบาทครับพี่น้อง <laughs> กันโครงมันครับกันมันเวลาเราเข้าร่องเข้าอะไรครับกำลังประกอบครับเห็นไหมครับ ก็จะได้ชุดนี้ครับปึ๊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 บมานี่ฮะ แล้วก็ เป็นกันข้างบนนะครับ ก็เหลืออีกอันนึงอยู่นู่นนะครับ แล้วก็เป็นกันนี้ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยจะถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้มาให้ชมก่อนนะฮะดูสิครับเด็กๆ <laughs> เล็กเล็กไม่เล็กครับดูเด็กๆสิครับผมเท่ากันเลย นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูวันนี้หนูจะพามาขึ้นให้เด็กน้อยครับ
ระวังตกนะคะ
โอเคค่ะ
ก็ ช่างสารนะครับจัดการให้นะครับ ก็สั่งมากับผานนะครับผานตัวนี้เนาะแล้วก็อันนี้สั่งทีหลังครับ ด้วยเหตุการณ์ ก็คือเราเข้าร่องอ้อยเอ้ยไม่ใช่ร่องอ้อยพูดผิดร่องมันนะครับ เข้าจริงแล้วนะครับ มันจะเจอปัญหาตรงที่ว่าถ้ามันตัวนิดนึงนะฮะล้อมันจะเหยียบใบลง แล้วก็ทำให้มันจะเหยียบต้น เราก็กันไว้ก่อนนะครับ ก็คือเวลาใบมันจะเจออย่างเงี้ยมันก็ชนกันชนเหมือนกันชนมันเลยนะครับ ก็ไม่ให้เข้าล้อนะครับทำให้ไม่เข้าล้อลูดไปด้านหลังครับผม ก็ เราไม่ต้องลงรถบ่อยนะครับ ก็คือผ่าไปเลยนะครับ ก็ไม่เหยียบนะครับ ไม่เหยียบ ถ้าต้นโตเนี่ยยิ่งไม่เหยียบเลยนะครับ ผม เนี่ยสังเกตได้ว่า มันจะเจอปุ๊บมาอย่างเงี้ยมันก็จะ ติดตรงกันชนนะครับ ส่วนมากก็เนี่ยใบมันก็ต้นหรือใบมันก็จะ มาชนตรงนี้แล้วก็ลูบไปตามนี้นะครับทำให้ไม่เข้าร่องเอ้ยไม่เข้าล้อนะครับ ผม ไม่เข้าล้อแล้วก็ทำให้เราทำงานง่ายและเร็วขึ้นนะครับ ผม ก็เป็นชุดของเขานะครับ ผมสวยงามหรือเปล่านะครับ ผม ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับว่า เสร็จแล้วนะครับ ผม ก็ทำให้
เจ็บไหมล่ะ
ใส่ให้ดูก่อนนะครับ ผม เด็กๆระวังนะระวังเด้อระวังขาจะเจ็บเด้อ มีแต่เหล็กทั้งนั้นนะหนู
พี่ก่อนหนูทำได้
เหรอ
ไม่กลัว
ระวังระวังระวังกันนะฮะ นี่นะฮะ
ไม่เจ็บป๊า
เอาใครมีเวทถ่วงหน้านะครับ มือสองจำหน่ายรุ่นนี้นะครับ ผม อยากได้อยู่นะครับ 2-3 ก้อนนะครับ มันน้ำหนักเบานะครับก็แนะนำกันด้วยนะครับผม B21 แรงนะครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ลองไล่ตัวเองดูครับว่ามันจะใช้ได้ผลจริงไหมครับผมกับ B21 แรงตัวนี้นะครับ ก็จัดมานะครับ 5,000 กว่าบาทพร้อมส่งนะครับผม <laughs> เมียบ้านไม่รู้นะครับเซอร์ไพรส์ไปเลยนะครับผม
นี่กับหนูไม่กลัวเลยนะ
รับจ้างมาเดียวก็ได้คืนแล้วครับผมไม่เป็นไร
หนูขอดูแผลหน่อย
ก็คือ สิ่งอำนวยความสะดวกทำมาหากินของเรานะครับผมเนาะทำมาหากินของเรานะครับแล้วก็ จัดมาเลยนะครับก็คุ้มอยู่นะครับก็เป็นผานของช่างสารเหมือนกันครับผม
หาหมอแล้ว
ใครอยากได้นะครับนี่ใครอยากได้นะครับผม
นัด
Facebook ของแกนะครับช่างสารแล้วก็เกษตรจักรกลนะครับผม
หาหมอแล้วนะไม่ก่อนน่ะ
เข้าไปเลยนะครับก็เป็นผานตัวนี้พร้อมทั้งหยอดปุ๋ยนะครับเป็นสแตนเลสนะครับผมก็ผานสีใบนะครับผมก็ ใช้ดีจริงครับผมก็งานก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับในราคาตัวนี้ก็ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาทนะผมลงทุนตัวนี้ไปแล้วฮะ 30,000รวมค่าส่งก็ 35,000นะครับกับตัวนี้อีก 5,000 เกือบ 6,000 นะครับก็เป็น 40,000 กว่าบาทนะครับ นี่ชุดเหลืองๆนี่ครับสีเหลืองๆเนี่ยเกือบ 40,000 นะครับ ก็ค่าส่งก็ตกไปเยอะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ลงทุนไว้ครับผมมีอุปกรณ์แล้วถ้าไม่ครบครันมันก็ยังไงครับ มันก็ช่วยอำนวยความสะดวกครับเป็นเหล็กนะครับตัวนี้แบบมีสเตนเลสก็มีนะสเตนเลสนี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ประมาณ7 ถึง 8,000 บาท 8,000 กว่าบาทถ้าเป็นสเตนเลสนะครับผมก็เลยว่าเอาเหล็กนี่แหละ เผื่อมันเสียหายแบบเสียหาย เราก็แก้ไขได้เลยเนาะเพราะเรามีตู้เชื่อมอะไรอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมารีวิวตัวกันโครงมันให้ดูนะครับผมโครงกันมันพูดผิดนะครับผมโครงกันมันตัวนี้นะครับผมของช่างสาร จักรกลนะครับ กับ B21 แรงตัวนี้นะครับผมมากินข้าวด้วยกันเด้อครับผมกำลังทำ ส้มตำกับปลาเผาพี่น้อง
มาส้มตำนะคะ
ไม่จบ
อ่ะส้มตำ
นี่ส้มตำครับผม <laughs>
แซ่บ
อันนี้โสดนะครับผมนี่เห็นไหม <laughs> ยิ้มหวานอย่างเดียวครับสนใจทักมาได้นะ <laughs>
มาว่าขา
ขา
ขายเก่งไง
เก่ง <laughs> ครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้มาแซ่บๆด้วยกันครับผมกลับบ้านอาทิตย์ละครั้งครับผมก็จัด option เสริมให้นะครับผมใครว่าจะถูกหรือแพงก็
เอออยู่ก็จะซื้อ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับผมทำไม่เป็นเอาง่ายๆผมทำไม่เป็นผมต้องการรวดเร็วทันใจผมซื้อเอานะครับ 5,000 กว่าบาท
เอา
6,000 ใครว่าแพงก็
ขั้น
แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าผมทำไม่เป็นเนาะ
ที่ประตู
อย่าดราม่ากันแล้วเด้อให้
บัวนี่ขั้นนี้
ข้อแนะนำว่าแนวทางก็ได้ใครอยาก
เออตัวเตี้ย
มีฝีไม้ลายมือทำเองนะครับมาดูงานของผมก็ได้แล้วไปทำเองนะครับผมไม่หวงนะครับผมเนาะแบ่งปันกันครับอันนี้ผมทำไม่เป็นผมซื้ออย่างเดียว <laughs> เอาฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกับช่องรถไถซิ่ง by super tum channel ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตอนเสร็จพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะครับผม